ครับเชิญเลยครับผม ทับทิมมาเลยนะฮะน้องปิ่นนะครับ เชิญเลยครับ โอ้คุณโมอามีนานะฮะวันนี้มาในลุคของสาวมุสลิมเลยทีเดียวนะฮะสวัสดีพี่แทนด้วยนะครับ ผมรวมถึงพี่สดด้วยนะฮะวันนี้โอ้โหนะฮะอยากจะถามพี่ก๊อฟก่อนเลยว่า
ครับ
ในที่สุดคุณก็กลับมานะฮะ
ในที่สุดคุณก็กลับมาใช่ครับผม ถูกต้องเลยครับ
โอ้โห
ต้องต้องต้องให้ dialogue คนนี้เลย
อ่ะ inner ยังไงโมตอนที่พูดกับเขา
ใช่ไหม
ในที่สุด
เปิดประตูมาแล้วเจอหน้าเนี่ยยังไง
แอบ
ยังไง โอ้อินอยู่
อุ้ย
ดูหน้าสิ
กำลังกำลังเขากำลังอินอยู่ฮะกำลังบิ้ว
ขนาด
inner แรงมากเลยนะ
บิ้วอยู่บิ้วอยู่
สายตานะ
ใช่ คือไม่ต้องอะไรเยอะเขาเขาออกทาง inner
อ๋อ
ครับ
คุยกับพี่เกรียงไกรบอกว่าพี่เลือกโมอามีนาถูกคนมากนะฮะกับบทบาทนี้ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะก่อนอื่นต้องถามพี่กอล์ฟก่อนเลย
อืม ครับผม
เราไม่เห็นหน้าพี่กอล์ฟนานมากไม่รับงานหนังเลย
นั่นน่ะสิคิดถึง
ครับ
คิดถึงอ่าแฟนๆหนังไทยคิดถึงทั้งวงการเลยแล้วรู้สึกว่าเออเราเราหายไป แต่พอกลับมาเนี่ย มันมาเจอกับเรื่องของแขกเนี่ยรู้สึกว่า เออมันมันรู้สึกว่ามันแรงอะนึกออกไหม
อ่า นะฮะ
ความแรงของมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราอยากที่จะเล่น
ครับ
เราอยากที่จะสวมบทบาทของวิน
ครับ
อ่านั่นเป็นตัวละครที่เราต้องต้องสวมบทบาท
คนแรงๆต้องกลับมากับของแรงๆ
ครับ แน่นอนครับ แล้วก็กลับมากับอะไรอีกกับ M39 นี่
อ่า
อ่าแล้วก็นะกับ
นะฮะ
M Picture นะครับแล้วก็อ่าที่ที่สำคัญคุณเกรียงไกรที่อ่าเป็นผู้กำกับนะครับอมรวิจิตรนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็นักแสดงทุกท่านผมบอกเลยนะว่าอื้อหือบอกเลยว่าน้องทับทิมเอ่ยน้องโม
อ่า เป็น super team นะ
น้องปิ่นพี่แทนสนกีเนียคือทุกคนนี่แบบเล่นดีมาก
ครับ
แล้วแล้วทุกคนอินอ่ะ ผมรู้สึกว่าเรากลับมาแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกอบอุ่นนะฮะ
ฮะ
พอได้มาเล่นกับทุกคนเรา เรารู้สึกว่า เออมันใช่
อ่า
ครับผม
ครับ แล้วบทบาทของพี่กอล์ฟในเรื่องเป็นใครครับพี่
อ่าในเรื่องเนี่ยอ่าตัววินเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นครอบครัวนะครับเป็นหัวหน้าครอบครัว มีแฟนก็อ่าคุณจอยก็คือทับทิมเล่นนะครับ แล้วก็มีลูกสาวอีกสองคน แล้วเราอ่ะเหมือนกับว่าเราเราอ่าอืม
โดนย้ายมาฮะ
มาโดนย้ายแล้วก็คือเหมือนกับว่า คือตอนนั้นน่ะเหมือนกับอืมเราต้องย้ายไปที่ที่ใต้ที่นาราเพราะว่าตกงานครับ
ครับ
แล้วพอย้ายไปที่ใต้เนี่ยก็ไปเจอเรื่องราวต่างๆที่นั่นครับ
ครับนะฮะสงสารทัพพิมพ์มากในเรื่อง
ทำไมอ่ะ
นั่น
สามีดวงตก <laughs> พานพานเราดวงตกไปด้วยนะฮะในเรื่อง
นั่นสิ เปิดเรื่องมาก็คือเครียดเลยนะ ตั้งแต่แรก ถ้าคิ้วแบบว่าผูกเป็นปมได้ก็คงจะแบบ
เออ
ใช่
เห็นแล้วนะคะ
ใช่
นะฮะบทบาทของทัพทิมเป็นยังไงบ้างภาพยนตร์เรื่องนี้
ภาพยนตร์เรื่องนี้บอกเลยว่ามีความดราม่า ตั้งแต่เปิดเรื่องเลยทุกคนน่าจะเห็นไป ตั้งแต่แบบในตัวอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ว่าเอ่อครอบครัวมีปัญหาเลยทำให้แบบจะต้องย้ายทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
ตั้งแต่ซีนแรกก็ก็สาด
ครับ
ใช่
พลังทะเลาะกันใส่กันเลยอะ
ใช่ใช่
เอาเหรอ
คือคืองงเหมือนกันแบบพอ
ใช่
อ่า
เข้าไปทีแรกเนาะเฮ้ย
ค่ะ
ครับ
อะไรอ่ะจะให้ตีกันเลยเหรอคือยังไง
จะ คือไม่แทบจะไม่มีคุยดีเลยคือ
เอาเหรอ
เออ
เหมือนแบบว่าบรรยากาศคุกรุ่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ ยังคุยยังคุยกับทัพทีมเลยว่าขอมีแบบว่า love scene หน่อยได้ไหม
อันนั้นนั่นแน่แล้วแล้วแบบยังไงฮะผู้กำกับเราโอเคไหมฮะตอบรับไหมฮะ
อ่า ไม่พุ่มกับเขาเขาอิจฉาเขาไม่ยอม
อ่า พี่เกรียงไกรนะฮะยังไงฮะเนี่ย
เออเขาอยากจะ love scene เองเขาก็เลยบอกว่าใช่ไหม
คุณกอล์ฟคุณพูดกันจริงป่ะเนี่ย
พูดพูดตรงไปใช่ไหมอ๋อพูดตรงไปพูดตรงไป
เรา มันจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าสร้างให้บรรยากาศแบบว่ามูดดูแบบว่าอึมครึมมาตั้งแต่แรกอ่ามันก็เลยต้องเป็นแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับนะฮะ
นี้นะคะตามเนื้อเรื่อง
ซึ่งบทบาททัพทิมนะ เวลาทัพทิมเล่นฉากดราม่านะอยากจะบอกว่าการแสดงของทัพทิมคือสาดพลังแบบไม่กักเลยอะยิ่งพอมาเล่นกับพี่กอล์ฟเป็นยังไงบ้างคะดราม่าในภาพยนตร์เรื่องนี้
ต้องบอกว่าดีใจมากที่มีโอกาสได้เอ่อเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่แรกแล้วที่ทีมได้อ่านบทอ่ะก็คือเราสนใจในตัวของเนื้อเรื่องการเล่าเรื่อง เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ถูกหยิบยกมาทำเป็นภาพยนตร์ไทยสักเท่าไหร่
อ่า
แล้วเราก็เป็นแฟนหนังแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ ฮะ
แล้วก็ด้วยบทด้วยนักแสดงที่ต้องมาเจอกับพี่ก๊อฟเป็นนักแสดงใหม่ๆที่เราไม่มีโอกาสได้เคยเจออ่ะสายสายหน้าใหม่ดิ
หน้าใหม่หน้าใหม่ หน้าใหม่
สายหนังด้วยอย่างนี้ เราก็แบบอยากร่วมงานกับพี่กอล์ฟแล้วก็ผู้กำกับพี่เกรียงไกรด้วยเหมือนกันค่ะ
เออ อ่า
ก็อยากร่วมงานกันก็เลยแบบเอ่อตัดสินใจแบบไม่ยากเลยที่จะเล่นเรื่องนี้นะคะ แล้วพอได้มามีโอกาสได้มาเล่นน่ะ ก็รู้สึกดีใจนะ เพราะว่าทุกคนแบบน่ารักหมดเลยพี่กอล์ฟนี่ก็คอยสอนตลอดเวลาเลยค่ะ เป็นเป็นพี่ที่แสนดีจริง ๆ สอนทุกคนดูแลทุก
เออด้วย
ปาก
คน
ปากหวานจริง
นั่นแน่เฮ้ยคุณเคมีคุณยังไงคะเนี่ย เริ่มสงสัยแล้วนะฮะ
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะเลย
อะไรเอาเหรอ โอ้โหแล้วต้องขอบคุณทัพทิมด้วยทัพทิมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นิวหนวดมานั่งตรงนี้วันนี้นะฮะ ขอบคุณมากๆเลย ต้องเคลมว่าอย่างนี้เป็นหนังผีมุสลิมเรื่องแรกเคลมอย่างนั้นได้เลยไหมฮะ
เรื่องแรกครับเรื่องแรกเรื่องแรกเลย
อ่า
เพราะว่าเนาะยังไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ออกมานะครับ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเออมัน
หาโอกาสดูยาก
ใช่มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่
ครับ
ครับผมแล้วก็ผมว่ามันมันน่าดึงดูดนะฮะความลึกลับความอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วก็มันต้องไปดูในโรงอะบอกไม่ได้จริงๆต้องไปดูหนังครับ
อ่า บอกไม่ได้จริง ๆ นะฮะ อ่าพี่สนพี่แทนโอเคไหมฮะฝั่งนู้น นะฮะ
ฟังอยู่ครับฟังอยู่ครับ
เหมือนเขานั่งเหมือนเขากำลังเก็บข้อมูลนะฮะ หรือว่าแอบขยิบปากมุกมิดทำพิธีอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะฮะฝั่ง
เขากำลังคิด character อยู่หรือเปล่า
แล้วก็กำลังกำลังกำลัง กำลังทำของอยู่
นั่นน่ะสิว่าใน teaser คือไม่ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวเราขยับไปเรื่อยๆ อีกคนหนึ่งคุณมอยมีนา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลุคนี้คือได้เลยนะฮะเป็นยังไงบ้างจริงๆเธอเห็นคอมเมนต์ในแบบ
จริงเหรอ
Facebook หรือในโซเชียลไหม ที่ทีมที่ทีมภาพยนตร์ลงภาพไปนะ
เห็น
เป็นลุคนี้ feedback ดีมากเป็นไงบ้าง
ทุกคนก็บอกว่าคลุมฮิญาบแล้วสวย
อ่า
สวยจริงนะ
อ่ะส่วนเอาพอทัพทิมก็เป็นสาวมุสลิม
ใช่ ไม่ปฏิเสธเลย
แต่จริงๆมันมันก็แปลกนะเวลาโมคลุมฮิญาบไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือว่าตอน ตอนแสดงเนาะ
ครับ
ฉันจะเปลี่ยนเป็นอีกคนเธอ
อ่ะฉันเชื่อ
จริงปะ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
พี่ เปลี่ยนไปตามชุดหรืออะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ค่ะ
วิญญาณของนัสรีนเข้าสิง
อุ๊ย
เออ อ่า
ตามบทบาทนะฮะ
อ่ะ
ซึ่งได้คุยกับพี่เกรงไกลนะฮะผู้กำกับเขาบอกว่าเขาเลือกโมมาคือแบบคนนี้คือถูกเลยนะฮะ เป็นคนที่ส่ง inner ดีมากนะฮะ
คือจริงๆ ตัวนัสรินเองเนี่ย เวลาจะทำอารมณ์หรือว่าสื่ออะไรก็แล้วแต่มันออกทางสายตาอย่างเดียวเลย
อืม
คือเราไม่สามารถแบบ เราไม่สามารถเป็นตัวร้ายที่เราเล่นอยู่ในละครทุกวันนี้
เราเราจะชัดเจนไม่ได้
ใช่ เพราะฉะนั้น
เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวของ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 เริ่มขึ้นแล้ว
โมต้องแบบ
ใช่
ครับ
โมต้องแบบว่า
นี่คือลุก
เริ่ม
เริ่มยืนแล้วนะ
ขึ้นยืนเลยนะ ตอนแรกแบบอุ๊ยยืนแล้ว
อ๋อยืนแล้ว
ใจเย็นๆ เป็นโม เป็นโม โมมีนา โน <laughs> เห็นไหม ความเป็นนักแสดงเวลา on stage เนาะ ไฟมาอะไรมาคือทุกอย่างมันมาพร้อมกันหมดเลย
ใช
จริง ๆบทบาทในเรื่องนี้คือยังไงครับโมครับ
่ นัสรินนี่รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
ครับ
อยากให้ดูในภาพยนตร์
ชัดเจน
ไม่
นะ
จริงเหรอเธอไม่อยาก spoil ถูกปะ
บอกไม่ได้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  เราต้องเก็บเอาไว้
เอาเหรอ
บอกไม่ได้จริงๆ
เออ
บอกได้เท่าที่เห็นใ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 น trailer ครับ
อ่ะถ้าถ้าแบบเท่าที่เห็นนะที่เท่าที่ตีความนะ
คือ
ยังไง
คือเธอเข้าใจไหมว่าในในเรื่องครอบครัวเนี้ยเล่าได้แหละ
ว่า ฮะ อ่า
ไปดูในโรงเถอะ
เธอมีความลับเยอะถูกไหมล่ะ คือถ้าตีความง่ายๆนะทุกท่าน เขาไม่ใช่คนดีแน่นอน
พูดปุ๊บไม่ต้องดูแล้วนะ
อ้าวก็อ้าวไม่ไม่รู้อีก
เอาเหรอ เอาจริงเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
เราตัดสินใครจาก teaser สั้นๆสองนาทีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อันนั้นอันนั้นคือส่วนน้อยแบบน้อย
ไม่ได้
จริงเหรอ
มาก
พอพี่ชายเธอไม่ดีในเรื่อง ฉันว่าอย่างนั้น
ใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่าวะ
ดูในโรงเถอะ
นะแต่ความรู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับโมครับ
คือจริงๆ เราก็แอบดีใจแล้วก็ตกใจเพราะว่าห่างหายจากการเล่นภาพยนตร์มานานมาก
ยี่สิบปี
ใช่ แล้วตลอดเวลาเราเล่นละครมาตลอดเลย เพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่า มันเล่นไม่เหมือนกัน
เออ
แล้วก็ ก็ไปศึกษาเพราะว่าต้องจากเราต้องเล่นเป็นผู้หญิงที่เป็นอิสลามร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโมศึกษานะว่าเขาปฏิบัติตัวกันยังไง แต่งตัวยังไงอ่ากิริยาท่าทางการนับถืออะไรยังไงแบบไหน เราพยายามเรียนรู้
ครับ อืม
ทั้งหมดอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะสวมเป็นผู้หญิงแบบนี้ให้ได้
นะฮะ และดูเชื่อว่าเอ่อถูกใจแฟนๆ หลายคนที่อยากเห็นโมในลุคแบบนี้ วันนี้แต่งตัวมาให้เพื่อหนังเรื่องนี้และแฟนๆ ภาพยนตร์เลยทีเดียว
จริงๆก็เตรียมชุดของตัวเองมาค่ะ แต่ว่าอ่าพี่เกียมบอกว่าอามีนาพี่เลือกชุดไว้ให้แล้วเอาได้ค่ะ
โอ้โห เธอก็คือ cancel ชุดที่เตรียมมาเลย
cancel เลย
อุ่นเลิศอ่ะขอเสียงปรบมือให้คุณโมหน่อยได้ไหมฮะ นี่คือเลือกที่จะสวมใส่เป็นลุคเดียวกับภาพยนตร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดยอดมากนะฮะอ่ะ